ได้คู่จิ้นใหม่แล้ว ส่องเคมีพระเอกคู่จิ้นคนใหม่เบลล่า ทำแฟนๆฮือฮาหนักมาก สวยขึ้นแถมฮอตมากๆเลยทีเดียว สำหรับนางเอกชื่อดังเบลล่า ราณีแคมเปน ช่วงนี้มักจะถูกจับตามองอย่างหนัก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักหรือเรื่องงาน บอกเลยว่าปังไม่ไหวแล้วค่ะ ล่าสุดทำเอาแฟนๆฮือฮาหนักมาก หลังจากที่ภาพยนตร์โรแมนติกคอมเมดี้เรื่องใหม่อย่าง Congrats My Ex ลุ้นรักป่วน ก๊วนแฟนเก่านำแสดงโดยสองนักแสดงสุดฮอต เบลล่ากับไบร์ทวชิรวิชญ์ชีวอารี เคมีเคใจเวอร์ แม้อายุห่างกัน แปด ปี พร้อมทัพนักแสดงระดับแถวหน้าอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นใบเฟิร์นพัสกรพลบูรณ์ ปิงปอง ธงชัยทองกันทม และนักแสดงส่งตรงจากประเทศอินเดีย ซึ่งในครั้งนี้ที่น่าตื่นเต้นเพราะเบลล่าไบร์ทอยู่ต่างค่ายแต่โคจรมาเจอกันได้ แถมก่อนหน้านี้ทั้งคู่ได้เคยร่วมงานกันมาแล้วใน เอ็ม วี เพลง ยอมทั้งใจของไบร์ทนั่นเอง ขึ้นแท่นคู่จิ้นคู่ใหม่ของวงการที่ทำเอาแฟนๆต่างพากันฮือฮาหนักมาก รอติดตามชมผลงานของเบลล่าไบร์ทกันนะคะ